เมื่อไหร่ที่เราเอาเลขของเราถูก คนอีกคนนึงจะผิดเสมอ นี่เป็นเลขเก้าสิ คนอีกฝั่งนึงที่เขานั่งเห็นเลขหกแค่เลขมันกลับด้านเฉยๆอะแค่เรานั่งคนละฝั่งอะเขาผิดในทันทีเลยจังหวะที่คุณจะเอาคุณถูกอะ หมายความว่าทุกคนบนโลกนี้ผิดหมด ถ้าคุณจะเอาคุณถูกอะทุกคนมันถูกบนโลกของตัวเองเสมอ ทุกคนมีเหตุผลในการกระทำของเขา ลูกสองขวบมีเหตุผลที่จะกรี๊ดแต่เราแค่ไม่เข้าใจเหตุผลของเขาเท่านั้นเอง บางทีลูกเราอาจจะคิดอีกแบบนึงเพราะเขาอายุเท่านี้กูอาบน้ำร้อนมาก่อนกูเลยเห็นภาพทั้งหมด เขายังไม่ได้ถึงจุดที่เราพูด เหมือนกับว่าเราขับรถไปแล้วเราเจอกระเด้งก่อนเขาอ่ะมันผิดตรงไหนที่เขายังไม่เจอกระเด้งแล้วเขายังไม่เข้าใจ มันผิดตรงไหนที่เขายังไม่เคยชิม ดังนั้นมันไม่ผิดที่เขาจะพูดคำพูดเหล่านั้นออกมา ลูกจะพูดประโยคอะไรออกมาตามที่เขารู้สึกตามอายุของเขา มันผิดมากนักหรอ การที่เราว่าลูกผิดหรือว่าสามีผิดเนี่ยแปลว่าเรากำลังเอาตัวเองถูก ถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจที่จะเข้ามาเรียนลงลึกในรายละเอียดแบบลึกๆเลยเรียนกับนิกกี้เลยเนี่ย หรือใครที่อยากปรึกษา อยากที่จะปรึกษาไม่อยากเรียนทักเข้ามาใน ไลน์ แอดนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะสมัครก็ทัก ไลน์ แอดบนกระดานเนาะ